คณะศิลปกรรมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทองณัฐพลทองแย้ม ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอาจารณีอุมาบุตร พรหมพัฒน์เวียงแก่ อาทิตยากรปลั่งกลาง ชนทิชาศรีหาใต้ พีรพัฒน์ถือคุณ พิริยากรสุขโข ชุติการปานวิจิตร ณัฐวัฒน์เมืองโคตร สุพรรณษาโกบรำ อัตพลนาปัสสี กรวิทย์วันสืบเชื้อ ชนันชิดาอินชมพู พลอยประภาเวชประสิทธิ์ วิทยวัฒน์ทิพย์สุด ขวัญนพรนามมนตรี จิราพัฒน์วงเศรษฐทัศน์ ชนพรรษาสารีบุตร อภินันท์ลอดพันธ์ ชนาพรกลั่นความดี ณัฐรัตน์การดี ธัญชนกแปลยาว นลิศลาการจนานภานิช พร ละภัยพินโยทรัพย์ ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง วัชรพลคำลัง ณัฐการคณะบูรณ์ ตีวรุษเขียวค้า พันนิสาเจริญชัย นิพาพรทองโคตร ภานุพงษ์จันทอง ณัฐรัตน์บัวเมือง กิติทัศน์ศรีสวัสดิ์ ชนาการจิตอามาตย์ อริศลาพรคำมุกชิด เบญจวรรณเสือดุลาย พนัสยาลักษณะวารี กมลพันธ์กาญจนพันธ์ ธีรพงษ์จตุเทน พิมพกาเตือนขุนทศ สิริยาพรพรหมดี ธีรพงษ์พรหมเมตตา ภัทรพลสินภูล อารัธาภูลสวัสดิ์รัตนพงศ์ จุธามาศโชติธีรภากร มงคลคณะพันธ์ สิริพรคำบร อิทธิพลแสงจันทร์ กิติทัศน์สุวรรณเจริญ เกียรติศักดิ์เพ็งพันธ์ บุญโชคนาบำรุง จิราพรมุกดาม่วง ออนวสินภูผาศรี คมกิจภูมิศาสตร์ อลิศลาแสนโฮม คณะหน้าทองสุทธา ภัทรวัฒน์ชัยยนต์ เพชรรัตน์จุ้ยจำลอง อาริยาเหล่า สายชนคำปาน ณดิสาสุขบัว ทศพลพงพิเชษ บันทิตานักธรรม ธนพัฒน์สายทอง สุวนันท์เดชมเริง ทักษิณยอดประทุม กุลนันท์ชัยโย ชวันทัพทินใส ณัฐพงษ์ลากูล อดิศักดิ์แสนทิสาร ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต กรกนกนิธิโภคารัตน์
การพิชาการจนะวรกูล กิติยาพรแสงบุตร จักกฤษวงจูม จักรพัฒน์จันทรารักษ์ จินนิพาหานเสนา ชนนภาปีบกระโทก ชวรินทร์เอี่ยมสำอาง ฐานันดรวรชินา ณรงค์ฤทธิ์วิทยาบำรุง ณัฐนิชาเหลามี ณัฐพัฒน์ประจุทศรี ตะวันคังคำพา ทศพลโนนทิง ธนเรศนามบัวศรี ธัญชนกนาคสมบูรณ์ ธาดาหินเทา ธีรเดชแหวนแก้ว ธีรภพตั้งมั่น นพวรรณตันทสิทธิ์ นุชนาถเรืองเจริญธรรม ปฏิพัฒน์มั่งมา ปณิตาแสงจันฉาย ปฏิตาอินดี ปนัดดาเกศสุภะ ปนัดดาศรีมหาพรหม ปลายฟ้าพุกสุข ปรินวงแหวน ปวีนาเติมสุข พงพิรุณโมกทิพย์ พงพิศักดิ์แก้วลุน พฤกษาวงทิมารัตน์ พัฒนรีภูมิเจริญวัฒน์ พัฒนประภาพรมอ่อน พัทรพลน้อยเขียว ภูมิระพีเตียว วรางคณาปัสสา วิชยาดาโยธาริน ศิยากรปานเนา ศิรวุฒินุชสาย ศิระบุพสิริ ศิยาพร พันนภูรักษ์ สิจินทราประเสริฐสัง สุพัฒนานัทโพสีโคตร สัตยาสุวรรณกาโล สุธีราสิริจารุพันธ์ โสรยาแก้วผิวอาจ อาริสาลาลุน ดุริยางคศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง บรรทัชนก เติมสวัสดิ์ กนกวันพันไม้ กนิษฐาสอนทา พนิดาอนุ กิติยาพรหิรันอ่อน ดุริยางคศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง กฤษดาเหกระโทก พุทธิชาติเมาแรด อดิเทพยโสราช วาวิราสินีกัสนุกา ปวีธิดาอิสรางกูลณอยุธยา อภิชาติชินฤทธิ์ เอกราชนาคำโฮม ดุริยางคศาสตร์บัณฑิต กิติยากรสิมสา เกรียงไกรแพรทอง คณพักแพทย์โอสถ ชาญชนช่างดี ตะวันแก้วลือ ธนดลพลสิทธิ์ ทวัชชัยสัพพอาสา ทิติวุฒิแข็งกล้า ปรินทร์แก้วเจริญ ปิยธิดาตัง พานุวิทย์เจนการช่าง วาทิตสมบุญนาค สรายุทธหอสกุลไทย สิริพงศ์ศรีสุขา สุภวิทย์บัวลอย สมพลมงคลศิลป์ เอกพันพงศ์ประจันศรี เอกกรินอินทบุญศรี